สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้กุหลาบแดงแห่งสิชลนะคะก็จะพาเพื่อนๆมาปลูกบอนสี ให้สวยแบบนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็กุหลาบแดงเพิ่งปลูกนะคะแต่เขาก็สวยมากๆค่ะจนหนอนกินใบนะคะนี่เพราะว่ากุหลาบแดงมัวแต่ติดงานคุณแม่นะคะหนอนกินใบแหว่งไปหมดเลยนะคะแต่สีของเขาเนี่ยจะออกมาสวยมากๆนะคะและนี่ค่ะใบของเขาเนี่ยคือจะเข้มนะคะ แล้วก็แทงหลอดพุ่งเลยนะคะกำลังแทงหลอดขึ้นมานี่ค่ะกำลังแทงหลอดขึ้นมาเยอะนะคะ แล้วก็ใบของเขาเนี่ยก็จะเป็นเป็นใบที่สวยนะคะแต่ว่าอันนี้ของกุหลาบแดงเนี่ย หนอนกินหมดเลยค่ะเพื่อนๆเพราะว่ามัวแต่ติดงานนะคะเนี่ยใบแหว่งที่จริงสวยมากๆนะคะพุ่มนี้ นะคะแต่ว่าวันนี้กุหลาบแดงก็จะมาปลูกให้ดูนะคะว่าปลูกใส่อะไรทำไมใบเขาสวยแล้วก็สีเขาสวยแบบนี้นะคะเดี๋ยวมาดูเทคนิคการปลูกกันนะคะของกุหลาบแดงว่าใช้อะไรมาปลูกนะคะ ให้ได้สวยแบบนี้ค่ะเพื่อนๆไปดูกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะก็จะมาปลูกด้วยกระถางอันนี้นะคะ นี่ค่ะกระถางดำแบบนี้นะคะ แล้วเพื่อนๆก็หาสิ่งสำคัญก็คือนี่ตัวรองนะคะตัวรองก้นกระถางของเรานะคะเพื่อนๆหาหญ้าหรืออะไรก็ได้นะคะรองเอาไว้ก่อนนะคะก้นกระถางอย่าให้ดินรั่วลงไปนะคะ นี่ค่ะพอเรารุกันไว้แบบนี้เสร็จนะคะดินที่เราจะปลูกนะคะ นี่ค่ะ กุหลาบแดงก็ใช้ดินธรรมดานะคะ เนี่ยใช้ดินตัวนี้นะคะ ดินที่เรามีอยู่นี่แหละนะคะข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ฝนตกมันก็คือแฉะๆนิดนึงนะคะ เนี่ยเอาดินตัวนี้นะคะมาปลูก ก็ผสมเข้ากันนะคะกับดินที่ อ่าเรา ขุดมาจากข้างๆบ้านนี่แหละค่ะ อันนี้ดินที่จริงมันร่วนนะคะแต่ว่าโดนน้ำฝนฝนตกนะคะ ก็เลยเปียกไปนิดนึงนะคะ เพื่อนๆหาดินตรงไหนก็ได้นะคะมาปลูก เอาที่ดูแล้วว่าบอนสีของเราแตกรากแล้วก็ กินอาหารได้ดีนะคะ ก็นำมานะคะ นี่ค่ะ ก็ใส่เอาไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญนะคะก็คือนี่ค่ะ ตัวนี้นะคะ ดินตัวนี้ก็คือดินจากต้นปาล์มนะคะเพื่อนนี่ ดินจากต้นปาล์มนะคะ ที่ อ่าอยู่ที่ทางแล้วก็ผุแล้วก็ร่วงลงมาเราก็เอาดินตัวนั้นละค่ะมาปลูกนะคะ เนี่ยด้านบนดินจะไม่แน่นนะคะเราใส่แค่ครึ่งกระถางไปก่อนนะคะแล้วค่อยมาเพิ่มดินตัวนี้เอานะคะอันนี้จะเป็นดินที่ร่วนซุยนะคะดินร่วนซุย หลังจากนั้นนะคะ กุหลาบแดงก็จะปลูกต้นนี้นะคะ นี่ค่ะ เพราะว่า จะทำให้รากของเขาเนี่ย เดินดีนะคะ เนี่ยค่ะ ปลูกง่ายๆนะคะ แค่นี้เองนะคะเนี่ย ดินตัวนี้ก็กวาดใส่กระสอบมานะคะ ดินเนี่ย จากต้นปาล์มนะคะ ใบอันใหญ่ๆแล้วก็ออกไปนะคะ ก็เอาแต่ที่ร่วนซุยแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ พอว่าเราปลูกเสร็จแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ หลังจากนั้นเรามารดน้ำตามปกติค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆเตรียมน้ำมารด แบบนี้นะคะ แต่ที่ก่อนจะรดนะคะเพื่อนๆเตรียมผงชูรสมานะคะ ผงชูรสก็ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาประมาณนี้นะคะ ไม่เยอะมากนะคะ ก็กะประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ อันนี้คือจะทำให้ บอนสีของเราเนี่ย เร่งราก นะคะ เร่งรากได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรดเราคนให้ละลายเข้ากันแบบนี้นะคะ นะคะ เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วนะคะหน้าตา หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำน้ำตัวนี้นะคะมารดเนี่ยค่ะ รดลงไปเลยนะคะ เพราะว่า อ่า บอนสีที่เราเพิ่งปลูกใหม่ๆนะคะ เขาก็ต้องการที่จะ ได้น้ำนะคะ รดน้ำลงไป นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำเปล่าแบบนี้นะคะ รดซ้ำลงไป นะคะ รดได้ชั่วเลยนะคะ นี่ค่ะ แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ แล้วนำไปวางให้โดนแสงยามเช้านะคะ โดนแสงแดดยามเช้า ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยออกมาสวยนะคะ แล้วก็จะแทงหลอดไวมากๆด้วยนะคะ ก็เหมือนที่ให้เห็นเมื่อกี้เลยว่าถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ต้นปาล์มนะคะ ดินทลายปาล์มเนี่ยเขาเป็น ปุ๋ยอยู่แล้วนะคะ เราเอามาใส่สำหรับคนที่อยู่บ้านป่าเอ้ยบ้านบ้านนะคะ บ้านบ้านที่สามารถหา ดินจากโคนปาล์มได้นะคะ ก็นำมาใส่หรือจะเป็นถ้าเพื่อนๆมีขี้วัวก็ได้นะคะนำมาทำแบบนี้ละค่ะ ก็จะทำให้บอนสีของเราเนี่ยสวยงามเกินคาดได้มากๆเลยค่ะ นี่นะคะผลลัพธ์นะคะ และนี่แหละค่ะผลลัพธ์นะคะเพื่อนๆ ที่กุหลาบแดงทำมานะคะเขาก็จะสวย แล้วก็เป็นพุ่มแบบนี้แหละค่ะ สวยจนหนอนกินนะคะเพื่อนๆนี่แหละค่ะ อย่ามองข้ามสิ่งนี้นะคะ ใครที่มี เขาเรียกว่าทลายปาล์มที่ผุๆนะคะ ลายปาล์มผุๆที่ว่ามีดินแบบนี้นะคะเพื่อนเนี่ยค่ะนำมาใส่ได้เลยนะคะ อย่ามองข้ามนะคะ เพราะว่าตัวนี้ทำให้บอนสีเนี่ย ร่วนซุยแล้วก็แตกกอได้ดีมากๆเลยนะคะเนี่ยเนี่ยค่ะ เขาจะออกใบมาสวยมากๆนะคะ นี่ กุหลาบแดงก็ทดลองทำแล้วก็ได้ผลมากๆค่ะ นี่แหละค่ะ นี่ค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ ใครที่ อยู่ใกล้ๆสวนปาล์มนะคะ ลองหามาทำมาทำดูนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่หาทลายปาล์มไม่ได้ก็ใช้เป็นมูลสัตว์ก็ได้นะคะ ลองมาใส่ดูนะคะทำแบบนี้แหละค่ะ ก็จะออกมาสวยนะคะ แล้วก็เป็นพุ่ม แบบรวดเร็วกันเลยนะคะ ลองมาทำดูค่ะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกุหลาบแดงนะคะ ก็กดติดตามเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆ ที่กุหลาบแดงนำมาแบ่งปันกันนะคะเพื่อน เคล็ดลับเหล่านี้นะคะ มีอะไรดีๆ กุหลาบแดงก็จะนำมาแบ่งปันกันนะคะสำหรับคนที่รักต้นไม้นะคะ รักไม้ประดับ รักบอนสี รักไม้แฝนนะคะ ก็ ลองไปทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ กุหลาบแดงก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม ก็ขอบคุณมากๆ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ